ไปกันครับ ว้าว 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 ฟรึบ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  มันไม่มีเมฆเลยอะทุกคน ถ้ามีเมฆก็คือจะโอเคหน่อย ฟรึบ อันนี้ก็จะไปวาฬลูกนะครับ อ่ะเราไปวาฬแม่ก่อนเนาะ วาฬแม่ไปด้านหน้านี้ครับ ทริปนี้บอกเลยว่า ดำคือลือ ลุยแดดครับพี่น้อง ลุยแดด สู้ตาย <laughs> ขี้ฝ่ากับโบมี่ โอ้ย ว้าว ทุกคน โหย อันนี้จะเป็นวาฬแม่นะครับ ตรงนั้นจะเป็นวาฬลูก โอ้วาฬพ่อนะครับ พ่อแม่ ลูกจะอยู่ตรงนู้นนะครับ วิวสวยมาก ฝั่งลาวนะครับ ตรงนู้นแม่น้ำโขง จะมีเส้นประนะครับ คือเขาจะบอกว่าเออไม่ให้เราเดินเลยเส้นประไปนะอันตรายนะครับเนี่ย วาฬพ่อวาฬแม่นะครับ วาฬลูกจะอยู่ตรงนู้นนะครับ วาฬลูก ต้องมีคนนึงไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ถ่ายมาให้ <laughs> ใช่ต้อง
เวทจะไปหำก็ไปอะกัน เออก็แล้วไป
ต้องมีคนนึงไปอยู่ฝั่งนู้น
เออเนี่ยอยู่นี่
โอ้ยเสียวอยู่นะทุกคน ชันมาก
พี่เดี๋ยวต้องถ่าย
โอ้ย พี่น้อง ผมจะพายางไปปลายมัน โอ้ยเสียวอยู่เด้อเสียวอยู่เด้อ เสียวอยู่เด้อเนี่ยครับเขาจะแบบมีเส้นประให้เนาะ ขาสั่น ขาสั่นนะครับทุกคน วิวสวยมาก ครับ เดี๋ยวจะพาไป วาฬ อันนี้เป็นวาฬพ่อวาฬแม่นะครับวาฬลูกนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน ป่ะทุกคน ไปวาฬแม่กันพ่อแม่ลูกเนาะ ทางไปก็จะประมาณนี้นะครับ ร่มรื่นนะครับ <laughs> ร้อนมาก ร้อนแต่ต้องไปครับลุย ทางถ้าฝนตกน่าจะเป็นน้ำตกเลยนะครับตรงนี้ ไปเลยครับ ไปเลย ว้าว ไปกัน มาแล้ววาฬพ่อวาฬแม่อันนี้จะเป็นลูกนะครับ อันนี้วาฬลูกนะครับยังไม่โตเนาะน้องยังไม่โตต้องรอให้น้องโตอีกสักประมาณสักสองสามพันปีเนาะเราค่อยมาดูน้องใหม่ <laughs> นะครับเราจะเดินไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ขึ้นนะครับตรงนู้น วาฬลูกจะไม่ให้ขึ้นนะครับ <laughs> วาฬพ่อวาฬแม่วาฬลูก ไป คือคนนึงอ่ะถ้าจะอยากจะได้วิวสวยๆนะครับคนนึงต้องมาเสียสละมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายไปมุมนู้นนะครับ พี่เขาวิ่ง <laughs> จริงๆมันกว้างมากเลยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะ กว้างมากนะครับดูดิสเปซมันกว้างมาก มีเส้นประให้นะครับไม่ต้องกลัว โหวิวสวยมาก เนี่ยครับคนหนึ่งยืนตรงนี้นะครับอีกคนก็มาถ่ายตรงนี้นะครับ จะสวยนะครับจะเห็นวิวตรงนู้น อ๋อเขามีช่างภาพด้วยนะครับ ใครมาเป็นหมู่เป็นหมู่คณะเขาจะถ่ายรูปให้นะครับ สวยมากเลย หวาดเสียวอยู่นะ
จับมือนะคะ อ่านะคะหนึ่งสองสามอีกรูปค่ะหนึ่งสองสามยกมือขึ้นค่ะ หนึ่งสอง
เดี๋ยวพาดูตรงนี้นะครับนิดนึง หุย น่ากลัว <laughs> สูงมาก นี่ครับทุกคนหลังจากที่เราลงมาจากหินสามวาฬแล้วนะครับ เราจะมาดูช้างนะครับ ดูหินช้างนะครับทุกคน ว้าว ไปดูช้างกันทุกคน โอ้ยเหมือนมาก เหมือนมากเหมือนมาก เหมือนมากเหมือนมาก วิวสวยมาก หลังจากที่ดูช้างมาแล้วนะครับ เราก็จะมาประตูภูสิงห์นะครับทุกคน ประตูภูสิงห์นะครับ ตรงนี้ ประตูภูสิงห์นะครับ นี่เลย เนี่ยครับเขาจะถ่ายตรงนี้เลย สวย ใช่
เขากระโดดสูงขนาดนั้น
<laughs>
เขาสลิงมาดึงเหรอ
เหนื่อยแล้ว กระโดดไม่ขึ้น
จริงเงาแดด
เออเงาแดดแล้ว
จุดนี้คือประตูภูสิงห์นะครับทุกคน ว้าว สวยงามครับ สวยงาม หินสวยมากทุกคน ตรงนี้ลมแรงมาก ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ ไปจุดต่อไปกันเลยครับทุกคน หลังจากที่เราถ่ายรูปจุด ประตูภูสิงห์เสร็จแล้วเราก็จะมานี่ครับ จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อเนี่ยครับเดี๋ยวพี่เขาจะจอดรถให้ตรงนี้เนาะ
มันเป็นบ้านแบบ
จุดสุดท้ายนะครับที่พี่ๆเขาจะพาเราเที่ยวก็คือจุดชมวิวสร้างสร้างร้อยบ่อนะครับภาษาอีสานสร้างร้อยบ่อนะครับเนาะ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย มันจะคล้ายๆกับสามพันโบกที่อุบลนะครับทุกคน จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าที่นี่จะไม่ใหญ่มาก อ๋อที่จริงเพิ่นจะเขียนว่าสางลอยบอเนาะภาษาอีสานเฮา นี่ครับ วิวพอยต์สร้างลอยบอ <laughs> ไปกันเลยครับ ทับศัพท์เลย ไปกันครับนี่เลย โหตรงนี้เป็น กระโอ้นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่คืออาจจะเป็นสางนี่ครับ
วังวังยี่สิบนี่ละ ระวังนะน่ะ
สำหรับทริปนี้นะครับทริป หินสามวาฬนะครับของผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย